สวัสดีครับวันนี้พาสาวๆมาเที่ยวสวนสตรอเบอรี่วังน้ำเขียว นครราชสีมา ใช่ปะ โคราชโคราชโคราชเนี่ยพาสาวๆมาเที่ยว ไร่สตรอเบอรี่สามพี่น้องใช่ปะวะ นี่ฮะสวยๆมาตรงนี้แล้วเนี่ยดอกทุ่งทุ่งทุ่งดอกไม้แล้ว
พ่อหนูกลัวความ
เนี่ยสวยสวยสวย มาเก็บสตรอเบอรี่กัน
พ่อพ่อ เก็บเลยไหม
โอเค นะ
เก็บเลยไหม
เก็บเลยไหมเก็บเลย อ่า เด็กๆกำลังเก็บสตรอเบอรี่กันอยู่ครับผม
เล็กก็ได้
เก็บสตรอเบอรี่กันอยู่
ไอ้อย่างนี้ไม่เอานะเนี่ยอย่างนี้ไม่เอานะไหนดู เห็นไหมเนี่ย
อ่ะมาเก็บสตรอเบอรี่กัน นี่ทุ่งดอกไม้ มาไป
ไม่เอาแดงจัดนะลูกนะกลับไปถึงบ้านแล้วมันช้ำ
พ่อมีดอกจริงไหม
นะ
จะเน่า
ไหนดูดิ
ว่า
เอาเท้าหอมไหมลูกหอมสิ
ได้ใช่ไหมหอม
สาวๆเอาลูกสุกๆมาลูก
ไม่สุกมากไม่ได้
ฮะ
สุกมากแล้วมันเละ
อะไรนะ
แม่นี่นะ
เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ
ไหนไหนดูซิไหนดูซิไอโชว์หน่อย
เอาวันนี้ด้วยไหมหนูหนูหนูเอาไปกินในรถ
เอา
นี่นะหนูกินนะ
อ่าดูลูกสตรอเบอรี่สวยๆโอ้ยฉ่ำเลยเนี่ย
เฮ้ยอย่าเอาแดงมากดิลูก
มันจะกิน
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
ก็เดี๋ยวเขาใส่กล่องมันก็ไอ้นี่
เออดู
เออไป
ลูก
อุ้ยแม่อันนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปะ
นี่ลูกเนี้ย
นี่นี่แดงแดงนี่ไม่แดงมาก
โอ้ลูกใหญ่เนี่ยเหรอ
ใหญ่พ่อแม่
เนี่ย
หนูไปอยู่ของแม่เด็กอยู่ของแม่ไปนี่พ่อไปเลย
เก็บได้เยอะปะ
โอ้อย่าไปข้ามอย่างนั้น
อุ้ยแม่
นี่ไงสวยๆสตรอเบอรี่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกใหญ่
ไหน
เออได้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 โอเค
นี่
เพราะว่าเราจะไปเก็บแดงมากเดี๋ยวพอไปถึงบ้านแล้วมันจะเละมันวันที่แล้วที่เราไปเก็บ
เออ
นี่นี่นี่ตรงนี้เพียบเลย
พอไปถึงบ้านแล้วมันออกน้ำเต็มเลย
ยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องรีบเดี๋ยวไปหาดู
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
ไปเรื่อยก่อนเยอะอยู่
ก็ตัดนี้
ๆเน้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยไม่เอาลูกเล็กมาก
ยังไงไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก
สาวๆ
เน้นแดง
อุ้ยแม่ตรงนี้เพียบเลย
สนุกกันใหญ่แล้วเก็บสตรอเบอรี่เอง
ไม่เอานะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นอย่างนี้พอมันช้ำเลย ไม่ขึ้นไปดู
พ่อหนูอยากกินอยากเก็บริมแม่น้ำอ่ะ
ฮะ ก็หาหาเก็บก่อนเก็บก่อนปะ
แม่ตรงนี้แดง
ไหนดูสินี่ไงลูกเนี้ย
ไหนอะ
สวยๆเนี่ย
แดงๆนี่ไง
ไม่เอา
นี่ตรงนี้
นี่แดงเพียบเลย
สวยพี่
อุ้ยแม่ลูกนี้ใหญ่แดงด้วย
ไม่เอาช้ำแล้วจะเน่าแล้ว
ไหนดูสิ
เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
หาลูกใหญ่ๆแม่เมื่อกี้หนูเดินฝั่งเนี้ยหนูเจอลูกนั้นด้วย
เนี่ย เนี่ยแล้วทำไมไม่เอา
อุ้ย
<laughs> สาวๆกำลังสนุกกับการเก็บสตรอเบอรี่ครับผม
แบบนี้ได้ไหม
กำลังสนุกกับสตรอเบอรี่
เราลองไปลงไกลๆก่อนนะเดี๋ยวเผื่อแบบ
ได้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 
คนเขาไอ้นี่เขาไม่ค่อยไปกันทางนู้น
พวกเราเคยมาสองสองสอง
เนี่ย
สองครั้งแล้วใช่ไหมมาสองครั้งแล้วใช่ไหม
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
มาแม่
ได้ป่ะ
ไม่ได้อยู่ เราไม่เอาสูงมาก เก็บไปกินวันพรุ่งนี้ก็ไอ้นี่ละ
นี่ไง นี่ก็
ไหนดูซิได้เยอะป่ะไหนดูหน่อยดิช่วยหน่อย
นี่ของหนู
ไหนโอ้ได้แค่นี้เหรอ เอาแบบ
ต้องไปดูอีก
อะไรนะเอาแบบหามๆครับผมสตรอ
ทำไม
สตรอเบอรี่หามๆไม่เอาสุกมาก
อุ้ยใครทิ้งอ่ะ
ไม่ไม่เอาไม่เก็บไม่ไม่เก็บ
แม่ทำไมไม่เอากรรไกรมาหลายๆอันนะ
ไม่เอาหรอก
มีการแนววางท่อนะครับให้น้ำกับสตรอเบอรี่ ยาวๆไป
อันนี้คือ
นี่รู้สึกว่านักท่องเที่ยวมาเก็บใกล้จะหมดละ ก็ต้องรอ มาอีกครั้งหน้า
แดดร้อนจริงเลย
จริงปะ
ลูกนี้แดงๆนะพ่อได้อยู่นะ
ไหน
ได้อยู่ เนี่ย
ไหนสิ
แดงๆขาวๆ
ได้อยู่ได้อยู่ ก็ เอาไม่ต้องเก็บสุกมากหรอกลูก
ไป
เอาพอดีพอดี ชิมเลยอีกอันนึงชิมดิ
จริงเหรอ เอาไหมอันนี้นะ
ก็หนูชิมดู เปรี้ยวป่ะ
อร่อย
ฮะ
เปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวไหมเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆเอาไหมพ่อลองกินดิ
หวานมัน เออไม่ไม่เอาเลยเอาเลย
พ่อเดินไหวไหมนี่ ลูกนี้น่ากินอ่ะพ่อดูดีเด็กฉ่ำเลยอ่ะ
ลูกไหน เออ โอเคครับผม สวัสดีครับ